บัดนี้ท่านทังไหลายได้สมาทานศีลสมา,า,มมาทานกรรมฐานแล้วอันดับแรกที่สุดขอท่านทังหลายอย่าลืมพวกรมกำลังใจให้เป็นสมาธิด้วยการกำหนดรูลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เป็นเรื่องสำคัญมากพื้นฐานใหญ่จริงๆก็คือรักษาจิตให้เป็นสมาธิ สมาธิที่จะเพิ่งเกิดขึ้นได้ง่ายก็คืออนาปานุสติกรรมฐานหลังจากนั้นก็พระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพิจารณาหรือว่าภาวนาตามอัธยาศสยตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้น <c oughs> เออความจริงความรู้ทั้งหมดนี่สำนักของเรารูู้้ครบถ้วนก็อขอให้ปฏิบัติตามมัธยาใสย เราะว่าถ้าจะจี้จุดไปว่าจะต้องทําอย่างนั้นทาอย่างนี้เหมือนกันทุกคนย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะว่าในสำนักคนเราอัยาสายิยใสด้วยการเข้าเข้าไปการก้าวเข้าไปสู่ธรรมะย่อมมีอารมณ์ไม่เสมอกันอันนี้ผมทราบบางท่านก็มีกำลังใจสูงเกินกว่าที่ผมคาดไว้ก็มีแต่บางท่านก็ต่ำเกินไปไม่มีอะไรเลยก็มี ยังอยู่ในสภาพโลเลก็มีมากอันที่ดีจริงๆก็มีมากฉะนั้นขอทุกท่านได้โปรดทราบว่าเจตนาของผมไม่มีการอคติใดๆทั้งหมดมีความต้องการอย่างเดียวให้ทุกท่านที่บวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนาเป็นผู้มีความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ยังไม่ได้เห็นกับความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยลลาบางคราวบางคืนที่มาอธิบายท่นานฟังนี่บางทีเกือบจะลุกไม่ไหวก็มีถ้าเป็นคนปากเบาสักหน่อยก็าอาจจะถึงกับครางก็มีแต่ถึงอะไรก็ดีได้ศัยเจตนาดีนี่ไม่โอ้อวดหวังดีกับพุกท่านมานั่งแนะนำกันอยู่ทุกวัน ก็มีความประสองค์อย่างเดียวคือต้องการให้ท่านหลายมีกําลังใจบริสุทธิ์ฝุดของตามกําลังที่จะพึงทําได้การที่จะมีกําลังใจสูงและมีกําลังใจต่ําได้ธรรมะสูงธรรมะต่ําอันนี้ผมไม่โทษไม่ลงโทษท่านก็ถือว่าเป็นกําลังของจิตที่เป็นผู้ลอย่างใดอย่างหนึ่งบางทีกําลังที่เป็นอกุศลก็ามาครอบงํามากจิตแล้วก็เผลอไป ถ้ากำลังใจที่เป็นอกุศลเดิมก็มาสลับสนอารมณ์ก็ดีเร็วการดีเร็วหรือดีช้าก็ไม่ได้ไหมายความว่าจะพ้นวิสัยที่ทนานหลายจะพึงทำจะพึงเป็นคนดีโดยจริยาทั่วไปรัพระของเราก็รู้สึกว่ามีความดีอยู่มากปฏิบัติในหน้าที่ในสมณกิจได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าบางท่านจะมีจิตเข้าถึงไม่ไมถึงอริยามารรยผล แต่ว่าทาตนเป็นกันยานในชนบ้างสาธุชนบ้างทําภาระธุระทุกอย่างนี่ก็จัดเป็นความดีเป็นกนณีพิเศษฉะนั้นความดีส่วนใดที่มีอยู่แล้วให้รักษากําลังความดีกันวันนั้น,น,นไวเหมือนเกลือรักษาความเค็มความดีจะได้ไม่เสื่อมแต่ความจริงคนที่จะดีจริงๆจ,จะได้มักได้ผลนั่นหนึ่ง ต้องเป็นคนรับคําสั่งหรือคานำําแนะนำหรือคํานัดหมายกับเพื่อนฝูงก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีเพียงครั้งเดียวทําตลอดชีวิตนั่นจิตจะเข้าถึงความดีได้ต่อจากนี้ไปผมก็จะเล่าเรื่องของท่านผู้เฒ่าเรื่องของท่านผู้เฒ่าต่อไปนี้ผมขอเล่าตะลุยตามแบบฉบับที่ท่านบ,บันทึกไว้ถ้าส่วนใดที่เห็นว่าไม่เข้าใจก็จะอธิบายให้ฟังเพียงเล็กน้อย ก็ถือว่าไม่เป็นคําสอนโดยตรงเป็นเพียงอาประวัติของท่านที่เรียกว่าไม่ไกลนักจากชีวิตของเราจเจ้าพึ่งเห็นท่านได้มาเล่าสู่กันฟังตามปฏิปทา,าที่ท่านฝึกมาเพราะว่าท่านฝึกมานี่ท่านต้องต้องช่วยตัวเองจริงๆก็ครูบาอาจารย์ตายไปหมด ในขณะที่ครูบาอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ไม่สามารถจะความดีเป็นกรณีพิเศษ,ษได้แต่ถ้าว่าในสมัยนั้นก็สามารถทรงอภิญญาห้าในอภิญญาหกเออทำห้าในอภิญญาหกได้ได้สมาบัติแปดแต่ว่าในฐานะที่ปรารถนาพุทธภูมิยังไม่มีโอกาสได้มรุมักผลต่อมาเมื่อครูบาอาจารย์ท่านบรรณาภาพไปแล้ว มีกำลังใจเห็นว่าถ้าจะอยู่ต่อไปไม่ไหวจึงตั้งใจกลับมาเพื่อไปสาวกภูมิวันนี้ผมขอเล่าย้อนนิดหนึ่งจะเล่าตามบันทึกเลยจะไม่ธิมายให้กว,ว้างขวางเพราะความรู้ของพวกเราเลยไปแล้วความรู้พวกเรานี่ท่วมตัวถ้าเจ้าจิตคิดนิดหนึ่งเท่านั้นก็จะสามารถเข้าใจได้ เพราะนั้นว่าวันนี้ขอย้อนต้นนิดหนึ่งเม่อะไรล่ะท่านบอกว่าในสมัยหนึ่งมีคนเข้ามาหาท่านแล้วก็สมอัเสียก็ให้เวลานั้นเป็นเวลาค่าท่านบอกว่าต้องค่าอย่างนี้อ่านอนักสือไม่ออกเพื่อต้องจุดไฟแล้วก็ใช้กระแสะไฟอ่านเพราะต่อเวลากลางคืน ก็ปรากฏว่าเวลาที่ท่านเจริญสมานก็ใช้กําลังของอะไรดีนะอภิญญาดีกว่าถูกต้องใช้กําลังข้อพิญญายกจิตโดยใช้มโนมยิทธิไม่ใช่ไม่ใช่ใช่พิญญาใหญ่ขึ้นไปนมัสใการองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาที่สุลามุนีเจดีสถาน พอ,อไปถึงก็กราบองค์สมเด็จพระพิธิตามานพงเอยยน่าขึ้นท่านก็บอกว่าตามธรรมดาพระนี่ถึงแม้ว่าไม่มีแสงไฟก็ควรจะอ่านหนังสือออกท่านตามมาที่เขงท่านก็ถามว่าทายัางไงจะอ่านออกก็พุทธเจ้าขาดท่านบอกว่าที่ประยุกต์้ยายก็เธอมีแล้วแต่สายที่เป็นผู้ปรารถนาพุทธภูมิมาเดิม <c oughs> ที่ประโยชยานจึงไม่แจ่มใสเหมือนพระอริยเจ้าฉะนั้นเพืเ่อยความแจ่มใสเกิดขึ้นเห็นภาพชัดควรปฏิบัติแบบนี้ควรใช้ระถานี้ไปภาวนาจึงเป็นฌานสมาบัติเรื่องฌานเป็นเรื่องเล็กท่านบอกว่าจะคว้าอะไรขึ้นมามันก็เป็นฌานทันทีก็มีการคล่องอยู่แล้วถ้าถาก็เห็นจะเป็นมงกุฎพระเจ้าฉัานบอกว่าอย่างนี้ว่าอิติจิโส อิติกิโสวิเศษอีกอิเเสพุทธมาเนอีกอิโสตังพุทธปิติอีกนี่กล่าวว่าคาถานี้ถ้าไปเรียนและภาวนาทำให้เป็นฌานแล้วก็นิมิตต่างๆจะมีอาการแจ่มใสคนที่ตาไม่ดีก็อ่านหนังสือออกได้ เวลามืดมิดก็สามารถจะให้มองเห็นหนังสือได้และมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในตามความประสงค์ <c oughs> ถ้าใช้กระถานี้เป็นชานทำไมอย่างนั้นเป็นนั้นว่าท่านย้ำม,มาว่าไอ้มืดมดมันก็อ่านหนังสือออกแล้วท่านบอกว่าท่านก็มาทำมาทามันก็มันนานใช้เวลาเพียงครูเดียวจิตก็เข้าถึงชานสี ตร,ตรงชานสี่สบายก็เลยว่ากันถึงชานแปดถึงชานแปดสบายก็หลบลงมาชานสี่ในรูปปัจจัาทาไปทําม,มาก็เลยลองหลับตาอ่านหนังสือก็เห็นอ่านออกแต่ว,ว่าวิธีนี้ท่านบอกว่าจะใช้ทั่วไปไม่ได้เอาไว้แต่เมื่อเวลามันจําเป็นถ้าจําเป็นจริงๆไม่ต้องอ่านนะไม่ต้องมีหนังสือไม่ต้องหยิบหนังสือมา เป็นเพียงนึกว่าจะอ่านหนังสือมันก็มีความเข้าใจว่าหนังสือฉบับนั้นก็ว่ายังไงวงเล็บอนท่านมีเปบบอกว่าใครอ่านไว้แล้วถ้าทําได้จงอย่าทําตนเป็นผู้วิเศษถ้าเวลาอ่านหนังสือต่อหน้าคนถ้ามันอ่านไม่ออกจริงๆก็ใช้ไฟใช้แว่นส่องถ้ามันจําเป็นจริงๆก็เอาจิตดับจากภาพหนังสือหนังส,ออสือใช้ใจอย่างเดียวก็จะอา่านหนังสือออก นี่เป็นวิธีปฏิบัติของท่านแล้วท่านก็เล่าต่อไปวันนี้ผมจะต่อไปน่ผพจะว่าย่อๆตามแบบของท่านแต่อะไรที่ไม่เข้าใจหน่อยท่านจะวอธิบายสักน,นิดหน่อยต่อมาท่านกล่าวว่าท่านได้เจริญอะไรนะรูปกับพุทธอารมณ์อ๋อต่อมาท่านเจริญพระพุทธคุณทั้งบท พระพุทธคุณท th being ั้งบทก็คือดิตปิโสพระกวาหมดเลยกวามจริงท่านว่าทั้งบทท่านบอกว่าพุทธคุณทั้งบทนี้ก็ไม่ถูกผมคันนะถ้ามันทึก่าอย่างนี้ท่านบอกว่าท่านเล่นอดิิปิโสทั้งบทมันสบายใจดีจนกระทั่งจิตเป็นฌานสีแล้วมีพระรู้สึกว่ามันเป็นสุขจงก็ตั้งถือพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ว่าอจิตโสไปด้วยอาจิตจับพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไปด้วยแต่ตอนนี้ผมไม่เห็นท่านอธิบายไว้ทำไมยังไงทว่าอย่างนั้นถ้าบอกทำไปว่าระถาสั้นก็ทําเป็นฌานได้คทถายาวก็ทําเป็นฌานได้อิจิปิโสทั้งหมดก็ทํเป็นฌานได้ไม่เห็นจะมีอะไรสําคัญถ้าใจมันเป็นฌานเสร็จแล้วฟังของท่านไว้นะ ถ้าความรู้ต่างๆในของท่านเรียนกันมาแล้วนี่ผมก็ว่าตามแบบพระจะเล่าให้ฟังตอนไหนที่มันสมควรสาหรับท่านท่านก็ใไปไฉตอนไหนที่ไม่สมควรก็ใบไม่ไม่ต้องใปไฉต่อมาท่านกล่าวว่าท่านได้พบองค์สมเด็จพระจอมไตรที่พระจุลามุนีเจดียสถานองค์สมเด็จพระวิชิตามารงุรัสวาสรัรรมเกสี สำหรับเพื่ออภิญญาที่เธอได้เวลาที่เธอจะใช้ก็ต้องจับกระสินน,นั้นจับกระสินอันนี้ใช้จิตอย่างนี้มันก็ช้าไปหน่อยแต่ความจริงเขาใช้อภิญยากันจริงๆเขาจับอารมณ์ก็เรียกว่าเขาจับอภิญญารวมคําว่าอภิญญารวมเนี่ยนึกถึงอภิญญาสมาบัติคือนึกถึงอารมณ์กระสินทั้งหมดว่าเราต้องการอะไร แล้วก็ใช้บทพน์ภาวนาย่อๆโสต,ตัดตาปัญญาให้ทำเพียงเดิมนี้เวลาภาวนาให้กำหนดลมหายใจเขาออกแล้วก็ทิ้งนิมิตเสียไม่ต้องไปใข่นิมิตในกสินให้โสต,ตัดตปัญญาอย่างเดียวคือจักบกำหนดลมหายใจเขาออกให้ถึงที่สุดคือกัรสี เท่าน,นี้อภิญญาทุกอย่างก็จะรวมตัวเราจะใช้ได้ทันทีทันใดโดยไม่ต้องเรียกสรสินอะไรทั้งหมดตามัาทิกแต้งของท่านก็มาทําทําแล้วก็สบายใจอภิญญาต่างๆมันก็รวมตัวเวลาจะใช้ปัญิญาก็ใช้โสตตตาปัิญ,ญาอย่าลืมนะโสตตตาปภิญ,ญาเป็นคาภาวนาเท่านี้ตามัเทคนี่ผมไม่เห็นว่าท่านจะบอกว่าสงวนที่กัองิด ในเมื่อท่านไม่สงวนลิขกิจท่านก็สามารถทําได้ทุกคนถ้าจิตของท่านแต่ว่าอย่าลืมนะว่าท่านเจ้าของนิทสงสมาบัตแปดในเมื่อจิตนรสสมาบัตแปดจะคว้าอะไรขึ้นมามันก็ได้ทันทีไม่เสียเวลาไม่ตเหน่งวินาทีถ้าเราไม่มีมียานมีชั้นไม่ถึงสมาบัต 8, แปดเราก็ทําตามกําลังของเรา จะทําได้ไม่เท่าทันแต่ว่าทําไปใกล้ใกล้ทันค่อยๆทําไปก็ใกล้เข้าไปทุกทีก็ใช้ได้เหมือนกันเอ <c oughs> ขอสิ่งนี้รู้สึกว่าในปัจจุบันนี้มีใครคนใดคนหนึ่งนําไปใช้แควบอกว่ามีผลดีมากอาละเรื่องนี้ก็ผ่านไปแนี่นั่นบอกว่าท่านีินว่าอะไรพระนิพพานนิมิต ตอนนี้เรงกล่าวว่าเมาื่อท่านขึ้นไปในพระจุลามุนีเจดีสถานพบองค์สมเด็จพระวิชิตามาณทรงโปรดบอกว่าเออนี่ควรเจ้าจิตจับน,นิพพานได้แล้วแล้วควรถือนิพพานนิมิเตเดชสำคัญนี่ความจริงควย้อนต้นมานิษ์ตอนก่อนผมผพูดเฉพาะสิ่งที่เป็นอริยสัจเห็นว่าม,มีความสำคัญก็เลยเล่าสู่กันฟัง ถ้าเราให้พิจารณาใช้นิมิตนิพานนิมิตเนี่ยถ้าให้ภาวนาอย่างนี้นิมิตจิตตะเออขอโทษนิมิตจิตตินิมิตจิตตานิพานจิตตินิพานจิตตาให้ภาวนาถือพระนิพานเป็นอารมณ์อย่างนี้จิตจะมีการผูกพันพระนิพานเป็นเป็นอารมณ์มากขึ้นแล้วก็กําลังใจของเธอจะไม่คาาจากนิพาน เมื่อกําลังใจของเธอจะไม่คาดจากนิพพานเมื่อเธอตัดพุทธภูมิมาแล้วต้องการเป็นพุทธสาวกความสําเร็จของเธอจะไม่ก้าวล่วงเกินปีนี้ไปจงกลับไปจับอารมณ์นี้ให้เป็นทานสมาบัติความจริงท่านวงแลบกไม่เห็นจะยาก เมื่อจำระถามันแล้วในขณะนั้นก็ตั้งจิตปบำนาเพื่อทำอารมณ์มาตั้งแต่ยังไม่เอาจิตเข้าร่างเม,มื่ออทิศมาในกายมันยังลอยไปสู่ภพต่างๆก็ใช้อารมณ์นี้เรื่อยไปจิตใจก็จับผนิพันธ์เห็นภาพผนิพันธ์สายเขียวก็มีความมั่นใจว่าแน่แล้วนั่นคือผนิพันธ์ยังไงยังไงเราตายชานนี้เราต้องผนิพันธ์ให้ได้ เรื่องร่างกายเรืทรัพย์สินไม่มีความหมายสําหรับเรานี่แป่ลงต่อมาตามมันที่ก็ท่านก็ว่ามาอีกว่าองค์สมเด็จพระบรมโลาเกียรตให้คาถาปราโมทโดยทรงปรารบว่าต่อไปเมื่อเธอาภาวนาคาถาปราโมทเห็นแล้วอะไรทุกอย่างเห็นชัดเจนแจ่มใส ทั้งนี้พ่อะไร่พูดว่าเธอในเวลานี้ดูนิมิตอะไรก็ตามเห็นอะไรก็ตามเป็นคลุมเครือไปหมดถ้าใช้คาถาบทนี้แล้วทุกสายทุกเสี่งทุกอย่างจะสว่างแจ่มใสเหมือนกับพระอาทิตย์ในเวลาเที่ยงแต่ความจริงอารมณ์แจ่มใสก็เป็นนี้ตามแบบจะต้องมีสําหรับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น แต่ถ้าว่าในตอนนี้พระพุทธเจ้าส,สอนท่านมาอย่างนั้นท่านไปเป้ามาเนี่ยเราก็ว่ากันตามบันทึกของท่านนะจะมาโมเมปเูเปตันนาแล้วกับผมไม่ได้ทั้งนั้นถ้าใครทําได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปใครได้มโนวิธิก็ลองสอบกันเอาเพราะมโนวิจิเป็นเครื่องสอบความรู้ทางวุฒิสัตว์นาแล้วการปฏิบัตินี่กับความจร,งจรงิงมันก็เรื่องของใครของมันเหมือนกัน จะทำเหมือนกันทุกอย่างนั่นมันไม่ได้ทั้นก็มาว่ากับเรื่องนี้ต่อบไปดีกว่าเพราะก็ถาปราโมทที่ทําให้สมาธิจิตจะมีทิพยคุย,ยานแจ่มใสจะจํำภาพเห็นภาพในมิตทุกสิง่งทุกอย่างได้โดยชัดเนจนแจ่มใสเหมือนกลางวันคือพระทิศเวลาเที่ยงทลว่าไว้ไงนิดอ่านาหน่อยสิว่าโดยสร้างในมิตเปรียบเทียบปรากฏ ผลว่าภาพนิมิตและการตรวจสอบใดๆจะชัดเจนขึ้นจะมีภาพแจ่มใสทำไมอย่างนั้นสำหรับคาถาภาวนาน,นี่แท้คขให้ภาวนานว่าปราโมทใชยๆได้จับลมให้ใจเข้าออกเหมือนกันได้ก็ภาวนานว่าปราโมทปราโมทและหลังจากนั้นมาองค์สมเด็จพระผู้มีพระพาแจ้าก็ทรงสอนให้เจริญในอริยสัจ ตามทค่อธิบายมาแล้วตอนนี้ผมไม่อธิบายแล้วผมจะเล่าตลุยดีไม่ดีคือธิบายไปชาวบ้านชาวเมืองเสียสตังกันมากอยากจะรู้เรื่องรู้ราวของพระองค์นี้ก็นั่งฟังคาอธิบายถ้จะเบือ่อเสียสตังหลายสิษ่ษที่ผมไม่ชอบเหมือนกันไม่อยากให้ชาวบ้านเสียสตังมากอันนี้ก็มาว่าต่อไปหลังจากอริยสัจท่านก็บอกว่าในการต่อไป ในการต่อมาอีกองสมเด็จตระสมาสมัมุทธเจ้าสองสอนให้เจริญพเมืองหรรันสิเอาละสิโดยแจ้งว่าจะทำให้การรู้การเห็น,หนต่างๆชัดเจนดีขึ้นจําให้ดีนะว่าท่านที่ได้ทิพยจุฬายาแล้วก็ดีท่านที่ได้มโนยิทธิแล้วก็ดี ที่มีอารมณ์ไม่แจ่มใสเห็นอะไรไม่ชัดไม่เจนว่ากันตามลําดับมาท่านก็นบอกว่าถ้าใช่พอมีหารสีแล้วก็นิมิตต่างๆถ้าจิตเราทรงพอมีหารสีจริงๆและความจริงพอมีหางสีในแปนรณ์เยือกเย็นทำอารมณ์ให้ผ่องใสได้ง่ายจริงๆเป็นของไม่ยากแล้วก็ท่านบอกว่าเวลานั้นท่านตั้งกับผู้ถามคือพระพุทธเจ้าเอง ท่านตั้งกระทู้ถามก็อสอนแบบถามว่าการเจริญเมตตานั้นเขาทากันยังไงแน้นท่านก็แก,ก้ท่านเองว่าการเจริญเมตตาต้องหนึ่งไม่โกรธแล้วก็สองไม่โผูกโกรธภายหลังต่อมาอีกท่านสอนให้เจริญอาศภกรรมฐานและมรณานุสติกรรมฐานว่าเมื่อจิตตรงเขามีหางสีแล้ว ก็ต้องเจริญอาสุภกรรมฐานเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรสวยแล้วก็เจริญมรณานุสติกรรมฐานหมายถึงว่ารู้สึกนึกถึงความตายอยู่เสม,มอไม่ช่ไม่่วยประมาทในความตายตอนนี้ท่านหมายเหตุไปนิดหนึ่งท่านหมายเหตุไปบอกว่ากรรมฐานนีมิตรองค์แรกได้ผลให้ผลได้ดี องแรกนี ye, no. <pod> ่ผมไม่ทราบว่าองค์ไหนอ๋อท่านมองเลยไปว่าอิติปิโสอิติปิโสเสเสอีกนะก็มาทานนิมิตอันแรกให้ผลได้ดีเป็นเหตุให้ได้ปุพเนิวาสารุสติญาณจุตูปปาติญาณอาตีตังสิญาณอนนายตังสิญาณปัจจุปนอมสิญาณและยถฐานกมตายานนึกว่าทิพปัจจุบันญาณท่านมีแล้วแต่ตอนนี้ท่าไม่คล่องทำไมอย่างนั้น ท่านมีแล้วไม่คล่องและเกิดคล่องขึ้นมาคือปุกเพนิวาสา,านุปติญาณก็ได้แก่การระลึกชาติคอยหนังไปได้ไม่จํากัดระดับว่าสมัยก่อนในเวลาที่จะระลึกชาติเนี่ยรู้สึกว่าทําได้ยากจริงๆมันเหนื่อยมันหนักแต่ว่าเพราะว่าจิพีโสมวิเศษใช้อีกจงคล่องโศลแล้วการระลึกชาติรับเมื่อไรก็ได้เอาชาติไหนก็ได้ อยู่ตูปปาดิญาณรู้จักคนตายและเกิดคนตายแล้วไปไหนนิกปั๊บรู้ได้ทันทีเห็นคนแลสัตว์ที่ปรายกฏเฉพาะหน้าที่ว่าเดิมทีเข้ามาจกไหนมันรู้ได้ทันทีภาพปรกอาตีตามสัญญาณรู้เรื่องราวในอดีตของคนแสัตว์อนาคตตามสัญญาณรู้เรื่องราวในอนาคตต่อไปของคนแลสัตว์ปัจจุบันนำสัญญาณรู้เรื่องราวในปัจจุบันของคนสัตว์และพื้นที่เหมือนกัน แย้าถากมตายานรู้กฎของกรรมของคนและสัตว์้ร้วความสุขความทุกข์ว่า,าศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัยท่านบอกว่ามันแจ่มใสแล้วก็แคล้วคล่องว่องไวดีมากแต่กําลังใจของท่านบอกมันแจ่มไม่พอนี่เล่นกับคนไม่พอนี่ก็ยากเหมือนกันไม่ยอมไม่ยอมเชื่อตัวเองอยู่เสมอสร้างความสงสัยเ่อสอบสวนตัวเองอยู่ตลอดเวลา ว่าตลอดชาติในชีวิตของท่านนี่ท่านไม่ยอมจะมีความรู้สึกว่าตัวของท่านเป็นคนดีแล้วสิ่งใดที่ได้มาแล้วนี้ท่านจะต้องพิจรารณาเสมอว่ามันเป็นอุปาทานหรือเปล่าไม่ใช่ไปอยู่ๆแล้กวก็ไปคุยว่าฉันใดที่ไปจะคุยย่าจ้ะงฉันใดผูกเปนิวาสารุสติยานจ้ะ แล้วก็มามัวเมาใจหลบมโตสันมีความรักความกธอีฉาแลยสียาไม่เชี่งนั้นโองนี้มีหน้าที่อย่างเดียวตั้งหน้าตั้งตาสงสัยตัวเองว่าเสมอเกรงว่าจะคบกับความชั่วเข้ามาไว้เฉะนั้นเวลาได้อะไรท่านก็มายอมเชื่อตัวของท่านท่านต้องสอบสวนตลอดเวลาต่อมาท่านบันเทึกไ้ว่าไม่การต่อมากรรมฐานนิมิตที่ได้ไว้ ที่ได้ต่อมาก็ทำให้แจ่มใสชัดเจนมากขึ้นนี่ต้องมีตรวจกันฉันบอกว่าอยู่ๆเราจะมานั่งเชื่อตัวเองอย่างนี้นะมันใช้ไม่ได้มันต้องตรวจสอบกันอยู่เสมอเอากันทุกวันทุกวันทุกเวลาเวลาใดที่มีเวลาบ้านก็ตรวจสอบ่ันบอกว่าต่อมาก็มีรับสั่ง ว่าเมื่อเวลาสองทั้งหลายเหล่านี้มาเธอดีขึ้นแล้วต่อไปเพื่อใช้กรรมฐานทั้งหลายมันดีขึ้นไปกว่านั้นมันไม่ใช่ดีตจทิฏฐิจุยยุญานอารมณ์ต่างๆให้ดีแจ่มใสผ่องใสขึ้นก็ให้บำเพ็ญบารมีสิบให้ครบถ้วนให้มีกำลังใจของเธอเนี่ยทรงอยู่ในบารมีสิบสให้ครบถ้วนย้ายคลาด ถ้าจิตของเธอคลาดจากบารมีสิบอารมณ์มันจะเศร้าหมองความจมใสของยานในฌานที่จะเพ่งได้มันจะเศร้าหมองไปให้สันติไวแล้วก็นอกจากบารมีสิบ้วให้ตั้งอยู่โดยก็มีหามสี่เป็นปกติแล้วก็ใช้เจริญสุปกรรมฐานเป็นปกติทั้งนี้อภิญญาที่ได้ไว้จะจมใสชัดเจนขึ้น แล้วก็เคยให้อริยสัจไปแล้วทำไมอย่างนั้นอริยสัจนี่ถือว่าเป็นนิพพานายานขั้นสูงสุดจงใช้อะไรอภิญญาก็ดีแล้วก็บรรมีสิบก็ดีต้มีอารสีก็ดีอสุปกรรมฐานก็ดีบรณานุสติกรรมฐานก็ดีควบคู่กับอริยสัจสี่อยู่ตลอดเวลาย้ายธาตจากจิต ทำได้ไหมล่ะโอ้หมงเวลาหมดไปแล้วสินะเอา,าไป็น้ว่านับแต่ต่ตอน,นี้ไปเรื่องของท่านโพธิ์เท่านี้ผมจะไม่อธิบายเลยมากจะเล่าจะลยุยจะขึ้นไปน่าอธิบายอีกสิบคาเสดมันก็ไม่หมดเวลานี้ก็ปรากฏว่ามันก็หมดเวลาไปแล้วก็วขอท่านหลายพยายามส่งกำลังใจของท่านตามที่ท่านมีกำลังใจอยู่ <c oughs> เรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังมาสู่กันฟังนี้ก็อยัติว่าจะต้องทําได้ทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นกําลังของแต่และบุคคลถ้ากระสิงใดได้เคยมีกําลังของเราก็มีสายของเราถ้าเราไปทําเข้าแทนที่มันจะดีมันก็กลับเะนเร็วลงฉะนั้นขอบรันดาพิสุกงนั้นสมเนรหั้ไหลก็ต้องวาสุกบาสิกา ตรงตั้งใจไว้ว่าเราทำความดีเพื่อพรนิพพานกันอาดาต่อจน,นี้ไปขอทุกท่านจงทรงกายตามอิิยาบทที่สี่พิจรารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินารีจนกว่าจะได้เวลาสมควรสวัสี